ต่อไปนะคะ เมื่อเราทักทายกันแล้ว เราจะมาเรียนรู้วิธีชวนลูกถามถึงความรู้สึก ซึ่งเป็นวิธีสร้างปฏิสัมพันธ์ที่อบอุ่น และส่งเสริมการแสดงออกทางอารมณ์ นั่นก็คือคำว่า How are you? แปลว่า สบายดีไหม หรือ เป็นอย่างไรบ้าง เราสามารถใช้คำถามนี้ได้ตลอดทั้งวัน เช่น เมื่อลูกตื่นนอนตอนเช้า หลังทานข้าวเสร็จ หรือเมื่อเห็นลูกมีสีหน้าเปลี่ยนไป ครูเอมม่าจะออกเสียงให้ฟังนะคะ How are you? และอีกครั้งค่ะ How are you?
และเมื่อลูกถูกถามว่า How are you? เราก็ควรจะสอนคำตอบง่ายๆ ให้ลูกได้แสดงความรู้สึกออกมานะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้ สาม คำตอบพื้นฐานที่ลูกๆ มักใช้และเข้าใจง่ายครับ คำแรกคือ I'm happy แปลว่า ฉันมีความสุขครับ ครูเควินจะออกเสียงให้ฟังนะครับ I'm happy I'm happy คุณพ่อคุณแม่สามารถทำเสียงร่าเริงและยิ้มกว้างๆเพื่อแสดงอารมณ์ให้ลูกเห็นได้เลยครับ
คำที่สองนะคะ ถ้าลูกกำลังรู้สึกง่วงๆ เราสามารถสอนให้เขาพูดว่า I'm sleepy แปลว่า ฉันง่วงนอนค่ะ ครูเอมม่าจะออกเสียงให้ฟังนะคะ I'm sleepy I'm sleepy ลองทำเสียงหาว หรือเสียงที่เบาลงเล็กน้อย เพื่อให้ลูกเชื่อมโยงกับความรู้สึกง่วงได้ง่ายขึ้นนะคะ
และคำสุดท้ายครับ ถ้าลูกตื่นเต้นกับอะไรบางอย่าง หรือดีใจมากๆ เราก็สามารถสอนให้เขาพูดว่า I'm excited แปลว่า ฉันตื่นเต้นครับ ครูเควินจะออกเสียงให้ฟังนะครับ I'm excited I'm excited ลองพูดด้วยน้ำเสียงที่มีพลัง และแสดงท่าทางตื่นเต้นประกอบการพูดดูนะครับ
คุณพ่อคุณแม่คะ การสอนคำศัพท์ความรู้สึกเหล่านี้ สิ่งสำคัญที่สุด คือการเชื่อมโยงคำศัพท์เข้ากับท่าทาง สีหน้า และน้ำเสียงค่ะ เพราะเด็กเล็กจะเรียนรู้ผ่านการสังเกตและการเลียนแบบ การแสดงออกทางร่างกายเหล่านี้ จะช่วยให้เด็กๆ จดจำและเข้าใจความหมายของคำศัพท์ ได้อย่างลึกซึ้งและสนุกสนานค่ะ
สำหรับวันนี้ ครูเควิน และครูเอมม่าต้องขอลาไปก่อนนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ Goodbye everyone.
See you next time.